สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHaUpdateนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันครับ วันนี้จะให้คุณผู้ชมนั้นได้ทราบความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับกรณีที่มีการกราดยิงนักท่องเที่ยวที่แคชเมียร์นะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็มีนักท่องเที่ยวเสียชีวิตไปถึง 26 ราย เรื่องนี้ปรากฏว่านายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีผู้นำของอินเดียออกปราศัยในรัฐพิหารทางตะวันออกของประเทศ โดยก่อนปราศัยนั้นนเรนทราโมดีได้เป็นผู้นำ ยืนสงบนิ่งไว้อาลัยเป็นเวลา 2 นาทีเพื่อรำลึกถึงผู้เสียชีวิตซึ่งเกือบทั้งหมดเป็นชาวอินเดียจากนั้นนเรนทราโมดีก็ได้กล่าวบอกว่าตนขอบอกกับคนทั้งโลกว่าอินเดียจะติดตามและลงโทษผู้ก่อการร้ายและผู้สนับสนุนทุกคนเราจะติดตามพวกเขาไปจนสุดขอบโลกจิตวิญญาณของอินเดียจะไม่มีวันถูกทำลายด้วยการก่อการร้าย พวกผู้ก่อการร้ายต้องได้รับการลงโทษเราจะพยายามทุกวิถีทางเพื่อให้แน่ใจว่าความยุติธรรมจะเกิดขึ้น ประเทศชาติทั้งหมดจะมั่นคงในความมุ่งมั่นนี้ทุกคนเชื่อในมนุษยชาติและจะอยู่เคียงข้างเรานเรนทราโมดีเน้นย้ำต่ออีกว่าใครก็ตามที่ก่อเหตุโจมตีครั้งนี้และใครก็ตามที่วางแผนจะต้องได้รับโทษเกินกว่าที่พวกเขาจะจินตนาการได้พวกเขาจะต้องชดใช้อย่างแน่นอนไม่ว่าผู้ก่อการร้ายเหล่านี้ จะมีดินแดนเล็กน้อยแค่ไหนก็ได้เวลาที่จะทำลายมันให้สิ้นซากความมุ่งมั่นของชาวอินเดีย 1,400 ล้านคนก็คือจะต้องทำลายกระดูกสันหลังของผู้ก่อการร้ายเหล่านี้ ทั้งนี้ทางตำรวจอินเดียมีการระบุว่าตัวมือปืนที่หลบหนี2 ใน 3 คนเป็นชาวปากีสถานและมือปืนทั้ง3คนเป็นสมาชิกของกลุ่มลาสการเอไทบาที่มีฐานอยู่ในปากีสถานโดยกลุ่มดังกล่าวได้ถูกองค์การสหประชาชาติกำหนดให้เป็นองค์กรก่อการร้ายขณะที่ตำรวจได้มีการเสนอเงินรางวัล2 ล้านรูปีหรือว่าประมาณสัก 800,000 บาทสำหรับข้อมูลที่นำไปสู่การจับกุมผู้ก่อเหตุ ขณะที่ก่อนหน้านี้1 วันอินเดียนั้นก็ได้ตัดสินใจลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูตกับปากีสถานด้วยการระงับสนธิสัญญาแบ่งปันแม่น้ำสินธุที่บังคับใช้มานานกว่า 60 ปีแล้วก็สั่งปิดด่านพรมแดน 2 ด่านทางบกระหว่าง2ประเทศที่มีอยู่เพียงแห่งเดียวรวมถึงลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูตแล้วก็ยกเลิกวีซ่าการให้กับชาวปากีสถานซึ่งสิ่งเหล่านี้ได้สร้างความไม่พอใจให้กับปากีสถานเป็นอย่างมาก โดยทางด้านนายกรัฐมนตรีเซบาสชาริฟผู้นำปากีสถานได้จัดการประชุมคณะกรรมการ ของความมั่นคงแห่งชาติร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหารระดับสูงเพื่อตอบโต้ข้อกล่าวหาและมาตรการต่างๆของอินเดียซึ่งหลังจากการประชุมสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้ออกแถลงการบอกว่าภัยคุกคามใดๆต่ออำนาจอธิปไตยของปากีสถานและความมั่นคงของประชาชนจะต้องได้รับการตอบสนองด้วยมาตรการตอบโต้ที่เด็ดขาดในทุกด้าน และเนื่องจากไม่มีการสืบสวนที่น่าเชื่อถือ รวมถึงไม่มีหลักฐานที่ยืนยันได้ว่า ความพยายามที่จะเชื่อมโยงการโจมตีที่พาหานกรรมเข้ากับปากีสถานจึงเป็นการกระทำที่ไร้สาระ ไร้เหตุผล และขัดต่อตรรกะเป็นอย่างยิ่ง ทั้งนี้มาตรการตอบโต้หลายประการที่รัฐบาลปากีสถานประกาศใช้ ได้แก่การปิดพรมแดนวากา ให้การขนส่งทุกรูปแบบจากอินเดียถูกระงับในทันที การขับไล่เจ้าหน้าที่ทูตอินเดียให้ออกจากปากีสถานในทันทีกำหนดเส้นตายให้ออกภายในวันที่ 30 เมษายน การยกเลิกวีซ่าสำหรับพลเมืองอินเดีย ยกเว้นผู้แสวงบุญชาวซิก การปิดน่านฟ้าของปากีสถานสำหรับสายการบินที่อินเดียเป็นเจ้าของ และดำเนินการโดยอินเดียทั้งหมด ด้านการค้าทั้งหมดกับอินเดียรวมถึงการค้าระหว่างประเทศที่3เนี่ยนะครับกับการค้าระหว่างประเทศที่ 3 ที่ผ่านปากีสถานก็จะถูกระงับทันที นอกจากนี้ปากีสถานยังเตือนด้วยว่าความพยายามใดๆของอินเดียในการหยุดการส่งน้ำจากแม่น้ำสินธุถือเป็นการทำสงครามนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยครับ สถานีโทรทัศน์นิว 18 ของอินเดียก็รายงานโดยอ้างข้อมูลแหล่งข่าวภายในของรัฐบาลอินเดียที่ระบุว่าอินเดียกำลังใช้แนวทางที่แข็งกร้าวเนื่องจากว่าปากีสถานไม่สามารถควบคุมการก่อการร้ายข้ามพรมแดนได้ แม้จะได้รับคำยืนยันมาตลอดก็ตาม เรื่องนี้ทำให้หน่วยงานความมั่นคงของอินเดียเตรียมพร้อมอย่างเต็มที่ที่จะยกเลิกการหยุดยิง และก็พร้อมที่จะยอมรับผลที่ตามมา เพราะอินเดียมีสิทธิทุกประการในการรักษาความปลอดภัยชายแดน แล้วก็พลเรือน แม้ว่าจะมีข้อตกลงหยุดยิง แต่กลุ่มก่อการร้ายที่ประจำการอยู่ในปากีสถานก็ยังคงแทรกซึมเข้าไปในแคว้นจัมมูแคชเมียร์ นอกจากนี้ปากีสถานยังละเมิดข้อตกลงหยุดยิง ด้วยการโจมตีด้วยปืน โดยเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งมากขึ้น โดยเฉพาะตั้งแต่ปี 2566 และปี 2567 ทั้งนี้ภายใต้ข้อตกลงหยุดยิง อินเดียและปากีสถานตกลงที่จะติดตั้งกลไกการสื่อสาร เพื่อแก้ไขหากเกิดสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดหรือมีความเข้าใจผิดเกิดขึ้น อย่างไรก็ตามขณะที่ทั้งอินเดียและปากีสถานกำลังตอบโต้กันอยู่ ทางด้านมาเรียซาวิเซวานักวิจัยจากกลุ่มเอเชียใต้และมหาสมุทรอินเดียแห่งสถาบันเศรษฐกิจโลกและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ภายใต้สถาบันวิทยาศาสตร์รัสเซียได้แสดงความเห็นในเรื่องนี้ผ่านสำนักข่าวของทาสรัสเซียว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราเห็นความสัมพันธ์ระหว่างอินเดีย และก็ปากีสถานนั้นตึงเครียดมากขึ้นจากเหตุการณ์ในอดีตซาวิเซ่ก็บอกว่าความขัดแย้งที่แย่ที่สุดเกิดขึ้นในศตวรรษที่ 20 จากเหตุการณ์ในอดีตช่วงปี 2016 และ 2019 กับตอนนี้ก็ดูเหมือนว่ารัฐบาลอินเดียมีแนวโน้มจะตอบโต้ด้วยการดำเนินการ ลักษณะเฉพาะจุดในพื้นที่มากกว่าการยกระดับทางทหารในวงกว้าง และไม่น่าจะเป็นไปได้ที่สถานการณ์จะพัฒนาความขัดแย้งไประดับใหญ่และก็ระดับกลางหรืออาจจะส่งผลเกิดการเผชิญหน้าทางนิวเคลียร์ระหว่างสองประเทศได้ แต่ความสัมพันธ์ทวิภาคีจะเสื่อมถอยลงเพียงในระยะสั้น หรือว่าระยะกลางเท่านั้น ในขณะที่ทางด้านฝั่งของปากีสถานนะครับ รัฐบาลปากีสถานนั้นก็ออกมาตรการตอบโต้ชุดใหญ่ต่ออินเดียทันที หลังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ โดยระบุว่าอินเดียกล่าวหาโดยไม่มีหลักฐานว่าปากีสถานนั้นอยู่เบื้องหลังเหตุโจมตีครั้งนี้พร้อมประกาศระงับวีซ่าชาวอินเดียทุกประเภทที่ออกภายใต้โครงการยกเว้นพิเศษทันทีพร้อมกันนี้มีคำสั่งขับนักการทูตอินเดียบางส่วนออกจากประเทศปิดน่านฟ้าห้ามเที่ยวบินอินเดียผ่านและสั่งลดจำนวนเจ้าหน้าที่สถานทูตอินเดียที่กรุงอิสลามาบัดเหลือเพียง30คนพร้อมให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายกลาโหมทหารเรือและทหารอากาศกลับประเทศภายในสิ้นเดือนเมษายนนี้ก่อนหน้านี้สำนักงานตำรวจอินเดียระบุว่ากลุ่มคนร้าย4คนที่ก่อเหตุนั้นมี2คนเป็นชาวปากีสถานและอีกคนหนึ่งนั้นเนี่ยเป็นชาวแคชเมียร์นะครับคุณผู้ชมแล้วล่าสุดนั้นมีการรายงานข่าวว่า ความมั่นคงของอินเดียเปิดฉากไล่ล่าผู้อยู่เบื้องหลังการยิงสังหารนักท่องเที่ยวชาย26ราย ที่หุบเขา ซารันนะครับหุบเขาไบซารันเมืองพาฮันกัมแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมในรัฐจัมมูแคชเมียร์เมื่อวันที่22เมษายนที่ผ่านมาโดยที่เชื่อกันว่าผู้ก่อเหตุนั้นเนี่ยครับเป็นสมาชิกของลัสกาอีไทบาซึ่งมีฐานที่มั่นในปากีสถานและสหประชาชาตินั้นก็ขึ้นบัญชีดำเป็นผู้ก่อการร้ายเจ้าหน้าที่อินเดียนั้นติดโปสเตอร์ภาพสเก็ตชาย3คนที่ทางการต้องการตัวประกอบไปด้วยอาดิลฮุสเซนโทกาชาวอินเดียอีก2คนนั้นเป็นชาวปากีสถานได้แก่อาลีไผ่กับทางด้านฮาซิมมูซาและกำลังตามล่าตัวชายอินเดียอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่า อาซิฟชีกนะครับตำรวจอินเดียคุมตัวคนในครอบครัวของชายอินเดีย2คนที่เชื่อว่าเกี่ยวข้องมาสอบปากคำทางด้านยัสมีนาพี่สาวหรือว่าน้องสาวของอาซิฟซีกก็บอกว่าทหารบุกปิดล้อมพื้นที่รอบบ้านในเขตทรานทางตอนใต้ของแคชเมียร์เมื่อคืนวันที่ 25 ต่อเช้าคืนวันที่ 24 ต่อเช้าวันที่ 25 เมษายน 2568 ที่ผ่านมาทหารคนหนึ่งนั้นปีนข้ามกำแพงบ้านและปีนกลับลงมาจากนั้นไม่นานเสียงระเบิดดังขึ้นสนั่นหวั่นไหวพร้อมกับบ้านที่พังทลายลงมาทั้งหลังทุกอย่างภายในบ้านถูกทำลายหมดสิ้นแต่ขณะนี้ไม่มีใครอยู่ในบ้านนะครับอย่างไรก็ตามตามการรายงานอีกกระแสระบุว่าเจ้าหน้าที่พบกล่องต้องสงสัยติดสายไฟอยู่ภายในบ้านผู้ต้องสงสัยระหว่างการตรวจค้นเชื่อว่าเป็นระเบิดแสวงเครื่องหน่วยเก็บกู้จึงระเบิดทำลายภายใต้การควบคุมทำให้บ้านบางส่วนนั้นเสียหายไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเนื่องจากมีการเคลียร์พื้นที่และอพยพชาวบ้านใกล้เคียงก่อนที่จะมีการจุดชนวนระเบิดบ้านของทางด้านนายโทกาในเขตบิสเบฮาราที่อยู่ใกล้กันก็ถูกระเบิดทำลายด้วยเช่นเดียวกันเมื่อช่วงเช้ามืดของวันที่ 25 เมษายน 2568 ตำรวจบอกว่าทั้งสองคนนั้นเป็นสมาชิกของกลุ่มแนวร่วมต่อต้านหรือว่า TRF นะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มแตกแขนงออกมาจากทางด้านในส่วนของลัสกาอีไทบานั่นเอง เจ้าหน้าที่ฝ่ายข่าวของตำรวจอินเดียบอกว่าทั้งสองเคลื่อนไหวในกลุ่มของ TRF มานาน 3-4 ปีแล้วและอยู่ในบัญชีบุคคลที่ทางการต้องการตัวจากเหตุโจมตีเจ้าหน้าที่ความมั่นคง ก่อนหน้านี้อีกด้วยนะครับก็คือหมายความว่าก่อนหน้านี้ก็เคยก่อเหตุโจมตีเจ้าหน้าที่ความมั่นคงของอินเดียมาแล้วตำรวจอินเดียนั้นเสนอรางวัล2ล้านรูปีหรือว่าราวๆเกือบ 800,000 บาทนะครับแก่ผู้ที่แจ้งเบาะแสนำไปสู่การจับกุมผู้ก่อเหตุอีกด้านหนึ่งนั้นไซเอสอัฟฟักกิลานีเจ้าหน้าที่ในแคชเมียร์ส่วนที่อยู่ใต้การปกครองของปากีสถานบอกกับผู้สื่อข่าวนะครับว่าทหารสองฝ่ายต่างยิงตอบโต้กันข้ามพรมแดนในเขตหยุดยิงแคชเมียร์ที่แยกสองประเทศออกจากกันแต่ไม่มีการยิงใส่พลเรือนกองทัพอินเดียยืนยันเช่นกันว่ามีการใช้อาวุธเบายิงตอบโต้ข้ามเส้นแบ่งเขตหยุดยิงโดยปากีสถานเป็นฝ่ายเริ่มก่อนทำให้อินเดียตอบโต้กลับไปและเป็นการยิงตอบโต้กันอย่างจำกัดนั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับที่กำลังเกิดขึ้นกับสถานการณ์ความขัดแย้งครั้งใหม่ระหว่างอินเดียกับทางด้านปากีสถานซึ่งหลายฝ่ายนั้นก็กำลังหวั่นวิตกกังวลว่ามันจะนำไปสู่ความขัดแย้งที่จะเกิดความโกลาหลของทั้งสองชาติอีกครั้งหนึ่งเพราะที่ผ่านมานั้นหลายครั้งที่สองชาตินั้นเกิดความขัดแย้งแล้วก็เกิดการสูญเสียเกิดการเผชิญหน้าเกิดการปะทะโดยเฉพาะในแคว้นแคชเมียร์นะครับที่มีการครอบครองกันอยู่ทั้งสองฝั่งทั้งในส่วนของปากีสถานและก็ส่วนของอินเดียนั่นเองนี่ก็คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นและนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHaUpdateนะครับในทุกๆวันนั้นเราจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้นะครับแล้วก็ฝากคุณผู้ชมนั้น สนับสนุนช่องTHaUpdateนะครับในหลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ การสนับสนุนผ่านการเป็นสมาชิกของช่องนะครับการสนับสนุนในส่วนของ ในเรื่องของทางด้าน การ ให้ข้อมูลนะครับในเกี่ยวกับการให้ Super Chat Super Sticker นะครับ Super Thanks ก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันนะครับหรือว่าท่านจะสนับสนุนเป็นการโอนเงินเข้าบัญชีของช่องนะครับโดยตรงก็สามารถที่จะทำได้นะครับนั่นก็คือบัญชีธนาคารกสิกรไทยนะครับคุณผู้ชมครับเลขที่บัญชี 1693425111 นะครับ 1693425111 เป็นบัญชีประเภทออมทรัพย์นะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันในช่วงเวลานี้ครับ